ยั่วๆจ้ามีอารมณ์ยั่วจ้า
อืมฟินเวอร์
อื ม อืม ดีค่ะ สวัสดีจากใจบีเลยนะคะ พบกับบีอีกแล้วไปกับบีกัน วันนี้นะคะบีพามากินซูชินะคะ ซูชิก็คือร้านอะไรนะ ร้าน
ไข่หวานบ้านซูชิ
อ่าไข่หวานไข่หวานบ้านซูชิ วันนี้เราจะมากินไข่หวานบ้านซูชิกัน ราคาความอร่อยหรือว่าบรรยากาศทางร้าน เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกัน แต่ตอนนี้เราไปเลือกซูชิกันดีกว่าไปแต่ว่าบีลืมไปนะ ใครจะชมคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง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 แล้วกระดิ่งอีกกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งและเราจะได้มาชมคลิปกันทุกๆคลิปเลยไปเดี๋ยวเราไปเลือกเมนูกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะราคาอันนี้ปลาอะไรโอเคนี่เขาจะทำสดๆเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่อ่าร้านร้านไข่หวานบ้านซูชินะ เอาตรงตรงนะ ที่จริงอ่ะจะไม่ถ่ายคลิปแล้วแหละ แต่ว่ามันพลาดไม่ได้จริงๆไอเนี้ยหมดข้าวข้าวปลาไหลอ่ะ เนี่ยเนี่ยเอาเอ้ยไม่ใช่อะไรข้าว
ซาบะ
ข้าวปลาซาบะ มันหมดไปถ้วยอย่างแล้วอ่ะคือหิว คือคือคือกลับมาเอ่อคือคือออกออกเลิกเลิกงานนะหิวมากแล้วก็แวะแวะแวะกินที่นี่นะอันเนี้ยหมดไปถ้วยหนึ่งแล้วนะแล้วก็ซูชิอ่ะเดี๋ยวจะลิงก์รูปให้ดูนะว่าซูชิมันเยอะขนาดไหนเมื่อกี้ แต่ตอนนี้คือแบบอิ่มแล้วก็เลยมีอารมณ์ถ่ายคลิปนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมากินให้ดู เรามาชิมให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบนี้ ว่ามันสวยขนาดไหนมันยืมันเป็นยามค่ำคืนที่สวยมากนะเป็นยามค่ำคืนที่สวยมากเลยเพราะบรรยากาศที่เนี่ยตอนกลางคืนก็สวยนะตอนเช้าก็สวยแล้วนะตอนกลางคืนน่ะสวยกว่าอีก สวยกว่ามากเลย มันจะมีด้านล่างและด้านบนนะ ตอนนี้เราอ่ะนั่งนั่งเราอ่ะนั่งอยู่ด้านล่างเราอ่ะนั่งอยู่ด้านบน ตอนเนี้ยมันวิวสวยมากมันเห็นรถด้านนอกด้วยนะ เห็นรถด้านนอกคือคือวิวหมดเลย แล้วก็โซนนู้นโซนนู้นเราจะเห็นเลยว่าเป็นอ่าโรบินสัน โซนขวาหนูโซนขวามือหนูเนี่ยโซนขวามือบีเนี่ย มันจะเป็นโรบินสันนะ แล้วก็เอ่อเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวสักนิดนึงให้ดู ว่าขอโทษจริงๆว่ามันหิวจริงๆเมื่อกี้เนี่ยปลาซาบะนะปลาซาบะเป็นถ้วยเลยเมื่อกี้ปลาซาบะเขาอร่อยมากนะคือปลาซาบะเขาหวานจริงๆเดี๋ยวเรามาลองกินปลาซาบะให้ดูนะ อืม เนี่ยปลาซาบะ มีข้าว มีแตงกวา เพราะว่าคำเป็นคำสุดท้ายแปลว่าได้แหละ แต่ก็กินได้อีกอะ ฮะ อืม อืม อร่อย ถ้าไม่อร่อยคงไม่หมดถ้วยหรอก นะ อืม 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 หมดแล้วจริงๆ ออกมา
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลย ต่อมานี่คือ ซาซิมิ ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหม ซาซิมิ
แซลมอนซาซิมิ
แซลมอน
ซาซิมิ
ซาซิมิ นะ ยั่วๆจ้า มีอารมณ์ยั่วแล้วจ้า เราก็กินกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซีอิ๊วนะ
น้ำปลา
ซีอิ๊ว
น้ำปลา
น้ำปลาหรือซีอิ๊ว เข้ามาใกล้ๆจ้า
ใส่วาซาบิ อืมฟินเวอร์
อืม อืม อือหือ คือ บอกตรงนะ เอ่อ วาซาบิเขา ของแท้จริงๆ อร่อยมาก บอกตรง อืม เอามาลองซูชิ เรามาลองซูชิ นี่คือ วาซา เอ้ย ไม่ใช่นะ นี่คือ
สาหร่ายหน้าสาหร่าย
สาหร่าย <coughs>
เตรียมน้ำไว้ได้เลย แกะไว้ให้
นี่คือสาหร่าย
แกะ
นี่คือสาหร่ายนะ เรามาลองชิม อร่อยไหม ชิม อืม
อืมยำยำยำ <laughs>
อืม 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 อืม
เป็นไง
<coughs>
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับ อืม
<laughs>
อ่ะ
เป็นไง
รู้สึก น้ำตาไหล น้ำตาไหล มันเกิดอะไรขึ้นกับแซลมอนฉัน <coughs>
ซูชิหน้า วาซาบิ
อันนี้ต้องมีคนแอบใส่ ต้องมีคนแอบใส่ วาซาบิแน่นอน
นิดหน่อย
หรือว่าไม่นิดหน่อยแหละ
ประมาณนี้ได้
อือหือ โอ้โห เลวร้ายมากเลย แกล้งกันแบบหน้าด้านๆมาก
หยอกหยอก
โอ้ โอ้ อ่ะเรามาลอง เรามาลอง
ซูชิบอล
ซูชิ อันต่อนี่หวังว่าจะไม่มี <coughs> ไม่มี ไม่มีซุเอ่อไม่มีวาซาบิแล้วนะ อันนี้เป็น อ่าว้าย อ๋อเสียดายค่ะ อันนี้เป็น อ่า
แซลมอน burn
แซลมอน แซลมอนอะไรนะ
burn
burn
นิดนิดหน่อยหน่อย
กินกับช้อนก็ได้ burn ก็คือใช้ไฟอ่อนๆนะ ใช้ไฟนิด
อืม
อืม
เจอวาซาบิไหม
อืม อันนี้ไม่เจอ อะไรว่าโดนแกล้งเมื่อกี้ อืม อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยมากอะ
สดเลย
อืม รส น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก อืม
อันนี้อันนี้
นี่ หมึกนะจ๊ะ หมึก หมึก เขาเอามาจากแอฟริกา <laughs> ว่าไปนะ ว่าไปนะ ให้บีว่าเองนะ
มาไกลนะเนี่ย
กินยังไงเนี่ย ชิมจ้า อืม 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 คือถ้าว่าเราได้ซูชิอะไรด้วย มันก็เลยผิด
วาซาบิ
เออวาซาบิ โดนโดนวาซาบิไปเมื่อกี้ช็อตเลย
ซึ้ง
ช็อตไป ซึ้ง
น้ำตาไหล
ต่อไป นี่อะไร
เป๋าฮื้อ หอยเป๋าฮื้อ
เป๋าฮื้อเหรอ เป๋าฮื้อ อันนี้ไม่ขอ ขอชิมนิดหนึ่งไม่เคยกินนะ อืมอร่อย อืม แม่ติดใจเนี่ย ซาซิมิ
แซลมอนซาซิมิ
ซาซิมิยั่วๆจ้า น้องซาซิมิ น้องซิมิ อืม อืม อืม
รสชาติเป็นไงคะ
มันมาก โอ้โห มันมาก อืม เนี่ย นี่คือขออนุญาตใช้มือนะล้างมือแล้วเมื่อกี้ เนี่ยทางร้านเขาบอกว่า มันเป็น เอ่อ แซนด์วิช ไข่หวาน ใส่ไข่ ใส่ไข่เอ่อใส่ไข่ไข่ด้วย
ไข่กุ้ง
ใส่มันใส่ไข่กุ้งด้วย จะมาลองว่ามันเป็นยังไง สักนิด อืม โอ้
ไข่หวานเป็นไง
โอ้ อร่อยที่สุดในโลกอ่ะ อืม อืม
ไหนข้างใน
อืม
อืม
อืม คือไม่อยาก บอกตรงนะ ไม่อยากกลืน ไม่อยากกลืนเลย สั่น ไม่อยากกลืน <chuckles>
อืม
อืม รสเด็ดอ่ะรสดี ของเขาดีจริงๆนะผู้ชม ถ้าไม่ดีจริงนะเราทำไม่ได้ บอกตรงเลยนะ ต่อไป กลับมากินซาซิมิต่อ ซาซิมิซาซิมิซาซิมิมิมิ อืม ยั่วๆจ้ะ อาหารญี่ปุ่นก็ยั่วๆจ้าจ้ะ
อืม
อืม อืม ใครเคย ใครเคยมาลองกิน ซูชิ ไข่หวานบ้านซูชิแล้วนะ กดหนึ่งมารัวๆเลยแต่ถ้าใครยังไม่กินนะกดสองมารัวๆเลย อร่อยมาก อยากรู้ไม่อยากรู้ นี่ มันคือ ระเบิด ซูชิระเบิด
ซูชิบอล
อืม ซูชิอะไรจ๊ะ
ซูชิบอลค่ะ
จ้า จะกินยังไงเนี่ย ขอผ่าผ่าผ่าครึ่งได้ไหม
ลองลองดู ก็เป็นข้าว
มันก็เป็นข้าวอ่ะ
อืม
อืม แต่ถ้ากินถ้าบีกินคำนี้ไปอ่ะไม่ใช่คนแล้วนะ อืม อืม ไข่มันเต็มคำมาก อืม อืม ไข่มันเต็มคำมาก เอาปะ ใครอยากกิน
อืม
กดสามมาเลย
อ้าปาก
ใครอยากกินกดสามมาเลยจ้า แต่ใครไม่อยากกินกดสี่มาเลยจ้า คนกดสาม อือหือ อืม
อร่อยไหมคะ ฟิน
เลียหนึ่งช้อนอะ ต้องเก็บไม่หมดเสียดาย หมอเสียดาย อืม อืม เสียดายเสียดาย อืม ซาชิมิซาชิมิ ซาชิมิ ใครอยากกินซาชิมิบ้าง สวยมากเลยนะ สวยจริง
สด
อ่ะ
สดมาก
สวยจริงเดี๋ยวเราขอตัวไปกินที่เหลือกันก่อนนะแต่เราไม่เจอกัน อิ่มแล้วกลับบ้านได้แต่ว่าเนี้ยเขาไม่ให้พากลับบ้านนะเขาให้ไปเก็บตรงนู้นตรงนู้นเขามีที่เก็บด้วย ใครชอบคลิปนี้เอ่ออย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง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 แล้วกระดิ่งอีกกระดิ่งแล้วก็กระดิ่งอีกให้บีด้วยนะเผื่อคลิปหน้าเราได้จะมาเจอกันและเราได้ชมคลิป กันอย่างก่อนก่อนก่อนคนอื่นเลยนะครับวันนี้นะคะเอ่อเรามากินซูชิอะไรนะ
ไข่หวานบ้านซูชิ
อ่า อ่าไข่หวานบ้านซูชิเสร็จแล้วนะอ่าที่นี่ก็ราคาเขาก็ไม่แพงนะเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณประมาณ สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่สิบสี่สี่ร้อยสี่บาท นะแล้วก็โปรโมชั่นของเขาลดมา โปรโมชั่นของเขาก็คือซื้อสิบชิ้นแถมฟรีหนึ่งชิ้นแต่ถ้าไม่แถมก็คือลดกับ อ่าลดเงินไปได้เลยหนึ่งคำนะแล้วก็อ่าที่สำคัญก็คือ อย่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งแล้วกระดิ่งอีกกระดิ่งแล้วกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอีกนะเผื่อคลิปหน้าเราจะได้มาเจอกัน อ่าสำหรับคลิปนี้นะบีขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าบาย